ดีพีสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Benz W สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ มาเปลี่ยนจอ เก้า นิ้วกันนะคะ ของเดิมเป็นวิทยุถอดออกไปเลยค่ะแม่ค้าก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงตัวครอบเกียร์นะคะ ก็ดึงตัวล่าง นะจากนั้นก็ตัวที่สองค่ะ ดึงออกมา นะเสร็จแล้วก็เอาตัวเล่นเดิมออกมาค่ะ ชึบ เสร็จแล้วชักปลั๊กค่ะ เสร็จแล้วออกมาเดี๋ยวเราสวมปลั๊กตรงก็เอาจอมาใส่ค่ะ สวมปลั๊กตรง แคนบัส เดี๋ยวเอาจอมาใส่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย Benz W สองหนึ่งหนึ่งเตือนประตู จุง ฟังเพลง key control เพิ่มเสียงลดเสียง ถอยถอยถอย แหมถอยเสียงก็จะดับลง ตัวนี้เป็นกล้องเลี้ยวได้ด้วยนะคะ ว่างว่างว่าง เรียบร้อยระบบเดิมใช้งานครบ พี่ๆท่านใดสนใจมาดูที่ ดี พี ค่ะ